ลูกสาวเรียนเก่งทำพ่อแม่ภูมิใจ น้องออกัส ลูกสาว ‘เปิ้ล-จูน 12 ขวบ สอบติดโรงเรียนอันดับ 2 ในอังกฤษโหมเรียนพิเศษตั้งแต่เด็ก ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับลูกสาวคนโตของบ้านศิลาชัยอย่างน้องออกัสที่ล่าสุดคุณพ่อซุปตาอารมณ์ดี เปิ้ลนาครได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมเปิ้ล_นาครแชร์เรื่องราวที่ทั้งน่ารักและน่าภูมิใจ เกี่ยวกับลูกสาวให้แฟนๆได้อ่านและยิ้มกันจนแก้มปริโดยเนื้อหาของโพสต์ดังกล่าว เป็นการพูดถึงความตั้งใจของน้องออกัสที่อยู่ดีๆ ก็เข้ามาเอ่ยปากกับคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากจะบินลัดฟ้าไปเรียนที่ประเทศอังกฤษแถมยังเป็นโรงเรียนที่ต้องใช้คะแนนสอบสูงและยากเป็นอันดับ 2 ของประเทศ และด้วยความตั้งใจแน่วแน่ บวกกับแรงสนับสนุนจากครอบครัวในที่สุด น้องออกัสก็ทำสำเร็จ สามารถสอบติดโรงเรียนในฝัน แต่ทว่าดันมีเรื่องให้ต้องจบแบบหักมุมซะอย่างนั้น เมื่ออยู่ดีๆเจ้าตัว ก็เอ่ยปากกับคุณพ่อเปิ้ลและคุณแม่จูนในทำนองว่า ไม่อยากไปแล้วเล่นเอาหนุ่มเปิ้ลถึงกับต้องใช้คำว่าเอาที่สบายใจเลยลูกกันเลยทีเดียว พี่อ๋อ อยู่ๆก็บอกอยากไปเรียนที่อังกฤษ ป้ากับแม่ก็ไม่กล้าขัดใจ แต่ต้องไปสอบดูก่อนนะ เพราะโรงเรียนนี้ไม่ง่าย Wokingham School โรงเรียนผู้หญิงล้วน คะแนนสูง สอบยากเป็นอันดับ 2 ของประเทศอังกฤษ ปรากฏว่าผลสอบออกมาพี่ออสอบติด เสียหมูกระทะไปหนึ่งมื้อ แล้วพี่ออก็เซอร์ไพรส์ป๊ากับแม่อีกรอบ โดยบอกป๊ากับแม่ว่า หนูไม่อยากไปแล้ว หนูอยากอยู่กับพ่อกับแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาที่สบายใจเลยลูก โดยเนื้อหาของโพสต์ดังกล่าวเป็นการพูดถึงความตั้งใจของน้องออกัส ลูกสาวคนโตของเปิ้ลนาคร และจูนกัสมาที่อยู่ดีๆ ก็เข้ามาเอ่ยปากกับคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากจะบินลัดฟ้าไปเรียนที่ประเทศอังกฤษแถมยังเป็นโรงเรียนที่ต้องใช้คะแนนสอบสูง และยากเป็นอันดับ 2 ของประเทศ และด้วยความตั้งใจแน่วแน่ บวกกับแรงสนับสนุนจากครอบครัวในที่สุด น้องออกัสก็ทำสำเร็จสามารถสอบติดโรงเรียนในฝันโดยงานนี้แม่จูนได้เผยภาพจดหมายตอบรับจากทางโรงเรียนที่ประเทศอังกฤษ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นสุดดีใจว่าเย่เย่เย่ให้กำลังใจพี่ออนะคะ อดตาหลับ ขับตานอน ติวสอบเข้าโรงเรียนที่อังกฤษแบบทรหดมาก แล้วผลออกมาว่าพี่ออกัสสอบติด Wokingham School อยากกินอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปกินนะคะ พี่ออเจ้าตัวยังไม่รู้หลับไปแล้วผลเพิ่งออกเมื่อกี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ